ซึ่งเป็นประเพณี ของชาวอีสาน อัญเชิญกรุงพาลี มารับ สิได้เฮ็ดยกสลงศาลาเพิ่นเอายก วางศิลาฤกษ์ยกศิลาฤกษ์วางศิลาฤกษ์ ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ขอพระแม่นางธรณีขอ กรุงพาลี ทุกคนนี่มา รับ สักของสักการะบูชา ซึ่งเป็นประเพณีของชาวอีสานใต้ แต่ละท้องถิ่นก็เฮ็ดบ่คือกัน อีสานคือกันแต่เฮ็ดบ่คือกัน ถือบ่คือกัน
แม่คุยรอเด้อถ่ายรูปเด้อนะ
เรื่องตีสนานแก้เพียทายกเต็นใส่คุมเตือนนอกเรียมบลายแก่ไงพระโจเพียนติโตภควารังสัมมาสัมพุทโธ สัมปันโนสุขโตโลกังโตนุตโรปุญญธรรมัสสารถิ สัทธาเทวะ
แค่นี้ก่อนเพื่อนๆแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีกันทุกคนเด้อ